นี่บิวกิ้นพี่ ไออยู่ไหน
ไอพี่แบม
มีอยู่คนเดียวฮะ สวัสดีคุณชอสวัสดีทุกคนนะฮะ มาเขาดาวกันโอ้โห อีก สี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นแล้วเราก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวพาดูเบื้องหลังตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ แล้วก็ตากล้องกิตติมศักดิ์ที่คุณเคยนะฮะ คุณ chongmasss บางฉวงนั่นเองนะฮะ คือบรรยากาศในครั้งนี้เนี่ย ชื่องานว่า Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสอง แต่จัดแบบออนไลน์ จัดแบบถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ก็ยังจัดเต็มนะ กับความสนุกนะ ทั้งในเรื่องของศิลปิน สี่ ศิลปินที่จะมา collab กัน คือแบบ peak อะ top chart
ภัทรศยา
ไหนจะพัฒนายากันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็พลุด้วยพลุก็จะได้เจอแบบ เจ็ด นาทีต่อเนื่อง ไม่มีอะไรคั่นกลาง แล้วไม่ใช่แค่พลุเฉยๆนะ แต่จะ sync กับวงออเคสตรา เออ Thailand Philharmonic Orchestra แล้วก็จอ Panoramic ที่เป็น Digital Interactive Screen ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เล่าให้ฟังไปด้วย ซ้อมไปด้วย เออ นอกจากนั้นยังมี Message to the World ด้วย เป็นการส่งพลังบวกข้อความบวกให้ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวโลกได้รับชมกัน เพราะนี่คือ Landmark เป็น World Best Countdown Entertainment Destination และเป็นเรียกได้ว่า Times Square of Asia ดีมากอยู่คนเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันตอนนี้เป็นเวลาทุ่มสี่สิบห้า เดี๋ยวประมาณสองทุ่มกว่าไป blocking คิวกัน เริ่มงานเนี่ย ด้วยความที่เป็นออนไลน์ก็เลยขยับมา late นิดนึง เริ่มตอนสี่ทุ่มสิบห้า เปิดงานส่งเข้าวงยาวๆ ปั๊บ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 แล้วเดี๋ยวเขาดาวสองนาทีก่อนปีใหม่เดี๋ยวมาเขาดาวพร้อมกันนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อดูคลิปที่ exclusive แบบนี้ของแบมวากับกิจกรรมที่เราทำกันนะฮะ บาย มาดู
ใครมา
ศิลปินกำลังสัมภาษณ์กันอยู่
อ๋อเหรอ มากันแล้วเหรอ
ศิลปินนาดาวนะฮะ วันนี้เจอศิลปินนาดาวสามคนด้วยกันก็คือไอซ์ พาริส บิวกิ้น แล้วก็พีพี นี่บิวกิ้นพี่ ไออยู่ไหน
ไอพี่แบม
มีอยู่คนเดียวฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแล้ว นี่แหละความแบบบีบของหัวใจนะ ของความสดแล้วก็ความแบบปริมาณคนที่ดูอะไรเงี้ย มันตื่นเต้นแล้วมันบีบหัวใจตรงนี้แหละฮะ ทั้งหมดที่ซ้อมมาก็เพื่อไม่กี่นาทีนี่แหละ ก็เป็นแบบออนไลน์เนาะ อีกปีหนึ่งที่ออนไลน์ก็ลุยกันไปทุกคนตั้งการ์ดสูงๆนะฮะ ก็จะได้กลับมาปกติกันเร็วๆนี้ หวังว่า ขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบเก้านาที ไม่ถึงชั่วโมงนะเนี่ย <laughs> นี่ไม่ถึงชั่วโมง เออ จะเริ่มแล้ว <laughs> ไม่รู้ตัวแต่คิวแรกมันไม่มีอะไร มันสั้นมาก ก็
วงแรกคือวงอะไรอะ
วงแรกคือ Three Man Down ครับแต่มันจะมีเซอร์ไพรส์คือแบบมี
อ่า
ไอซ์ พาริส มาร้องเพลง collab มันจะมี collab กันไปมา นี่คือความพิเศษ เป็นครั้งแรก
ทุกคนอีกห้านาทีจะเริ่มแล้วนะคะ ดูแบมก็ยืนทำสมาธิ น้องไอซ์
สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เลยนะฮะต้อนรับครับเข้าสู่
อ้าว อะไร
I can't believe เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังกันนะ เดี๋ยวให้ดูที่จอนะครับผมทุกคนพร้อมไหม รวยแบบไม่ต้องกักรักแบบไม่ต้องเกรงใจนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง Bye bye อ่า bye bye เลย